เกิดหยังเกินพี่น้องสรรพากร ศรีสะเกษคือมีการแตกตื่น สดชื่นหรือมีการแตกตื่นเหมือนมีคนดังมา ก่อนอื่นเขาจะเว้าเรื่องนี้กะสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกผู้ทุกท่านสวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้เขาพูดความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับที่หลังจากงาน อยู่บุรีรัมย์เมื่อคืนนี้น้องได้ ทางวงได้ยกเลิกน้องก็เดินทางกลับบ้าน มาพักผ่อนอยู่บ้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ แล้วก็ เย็นนี้ก็จะไปเดินทางไปแสดงอยู่ ร้อยเอ็ดครับพี่น้อง กะทาง FC ร้อยเอ็ดกะ อย่าลืมนะครับเด้อไปให้กำลังใจกันหลายๆสำหรับร้อยเอ็ด แต่ว่าเขาจะพูดถึงมื้อนี้อีหล่าเขาไปทำภารกิจหนึ่งคือพี่น้อง ไปทำภารกิจคนไทย นั่นก็คือไปเสียภาษีกรมสรรพากรครับพี่น้อง น้องไปกรมสรรพากรเพื่อจะไปเสียภาษี รายได้ครับพี่น้อง คนไทยทุกคนถ้ามีรายได้เกินก็ต้องเสียอยู่แล้วครับ บ่ว่าไผกับเงินเดือนเขามีอันนี้อยู่แต่ว่าอีหล่าเฮานี่เดินทางไป กรมสรรพากร สรรพากรพี่น้องกรมสรรพากร กะแตกตื่นครับพี่น้องก็คือ FC หรือว่าพนักงานข้าราชการอยู่หันเพิ่น ร่วมกันถ่ายรูปครับพี่น้องอย่างหลายครับนี่ครับคนดังครับไปไสกะคนหูจัก สำหรับสิอีหลาอีเฮากะแต่งตัวแบบน่ารักครับพี่น้อง กับผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งคลิป
ภาษีครับรู้สึกว่า
เพิ่นจะลงไปเบิ่งแล้วครับแต่ว่าผมได้มาก่อนก็เริ่มมาเล่าพี่น้องฟังว่า กรมสรรพากร คึกคืนครับเพราะว่ามีคนดังซุปเปอร์สตาร์ไปเยี่ยมไปเยียน ไปเสียภาษีเนี่ยครับผู้ใดว่าอีหล่าเฮาบ่เสียภาษี
สรรพากรจังหวัดครับน้อง
กลับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ FC ที่ คนที่บ่มักอีหล่ามาเบิ่งนะครับเลยนี่ครับ น้องเสียภาษีทุกปีปีนี้น้องก็มาเสียภาษี ปกติน้องก็เสียแบบบ่ออกข่าวมื้อนี้ก็จะเสียให้เห็นเลยว่า อุ๋งอิ๋งมาเสียภาษีรายได้ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เอาข้อเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับ ว่ามื้อหยุดน้องไปไสนี่คือ ทำคนพลเมืองดีของ คนไทยพลเมืองดี มา เสียภาษีซอยศาสตร์พี่น้องคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับเด้อ คมชัดลึกอวอร์ดอีหลาวิ่งเฮายังตามเขาอยู่กับไปโหวตซอยกันหลายๆให้อีหลาเฮาได้อีกปีหนึ่งครับ คลิปนี้ก็วิ่งหลายพี่น้อง อย่าลืมส่องบ้านนอก ออนชอนนะครับเด้ออาจสาวบ่เก่งอาจสาวบ่ม่วนหรืออาจจะ กุกกุกกักกักกะจะพยายามปรับตัวนะครับพยายามปรับตัวให้มันคล่องมันหยัง กะเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อกะฝากติดตามส่องบ้านนอก ออนชอนนะครับ จะได้มีข่าวสารอีหลาอุ๋งอิ๋งข่าวสารวงการหมอลำมาฝากพี่น้องครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ